ตัดไปเลยยายจิ๋มภูมิใจมากพริกเหลืองอ่ะเธอไม่ได้มีกันทุกบ้านนะจ๊ะ
พริกขี้หนูสีเหลือง
ทำกับข้าวให้แม่กินครั้งแรกเวอร์ โลซ่าทำไมทำแบบนี้ ฉันไม่ไหวเดี๋ยวจมูกฉันหลุดราดลงไปเลย
เออ
เยิ้มเยิ้มนี่น่ากินมาก ไปจ้าโอ้น่ากินมากของลูกสาวคนเล็กอันนี้ของคนโตขี้เมา
ผัดขี้เมา
ชิมเลยอันไหนอร่อยกว่าอร่อยไหมครับ กี่คะแนนและเด็กแม่งไม่โกหกแหละกี่คะแนน
ให้กี่คะแนน
เต็มสิบเต็มสิบเอาไม่โกหกนี่ลูกสาวทำครั้งแรกนะอาหารอะ
เก่งค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจมาก
ดีใจมากดีใจไหมที่กินฝีมือลูกสาวเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจุนจะทำกับข้าวนะให้คุณแม่ทานพอดีหน้าผมเต็มนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเพิ่งทำงานเสร็จถ่ายงานเสร็จเนาะแต่หน้าจูนมันจะแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าจมูกเพิ่งสองอาทิตย์เองนะคะก็จมูกจะบวมอยู่แล้วก็หน้าก็จะแบบเขียวนิดนึงหน้าก็ยังไม่เข้าที่เนาะ เออก็อย่าเพิ่งตกใจว่าเออทำไมหน้าขี้เหร่หน้าเฮ่จังอะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าเพิ่งตกใจก็คือมันยังไม่เข้าที่แต่คือที่อยากทำคลิปเนี่ยเพราะว่าจะกลับไต้หวันแล้วก็เลยคิดว่าอยากทำอาหารทานกับที่บ้านโดยฉันจะทำด้วยแล้วก็พี่สาวก็จะช่วยด้วยนะคะซึ่งเราก็จะแบบทำสปาเกตตี้ให้หลานแล้วก็จะทำผัดกะเพราหมูสับนะคะซึ่งจะเด็ดพริกแล้วก็กะเพราหน้าบ้านของจูนเองที่คุณแม่ปลูกไว้นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราดูว่าแม่จะชอบที่เราทำอาหารไหมนะคะวันนี้อ่ะไปเริ่มนี่ทุกคนนี่คือกะเพราหน้าบ้านมาดูใกล้ๆงามแท้
เนี่ยเอา
คุณนายปลูก
เอาใบอย่างนี้ใบอย่างนี้จู
ยายจิ๋ม อันไหนใบไงจ๊ะตัดไปเลยกี่อันน่ะ
อ่า เอาเลยจู
ผัดกะเพรา
กิ่งนั่นแหละกิ่ง
อันนี้ไม่ได้หรอ
ได้อ่ะนะ
อ่ะเออ
ใบงามๆ
งามๆพอแล้วมั้ง
อย่ายาวๆเออนั่นน่ะ
นี่ ประหยัดไปได้ยี่สิบบาทเห็นไหมเลิศเลิศคุณแม่
อ่ะตัดพริกตัดพริก
ยายจิ๋ม อ่ะอันนี้ปลูกนานแค่ไหนเนี่ยแต่ก่อนเห็นมีเยอะไม่ใช่หรอ
อ่ะตัด
อ่ะตัดพริก เออ
อันนี้อันนี้อันนี้จะ
ดูยังไงอ่ะว่ามันแก่ไม่แก่
เม็ดจะเหลืองเลย
นี่เม็ดใหญ่มากนี่กะเพรา หอมมากหอมมากอ่ะเดี๋ยวลูกสาวทำผัดกะเพราให้กินก่อนกลับไต้หวันนะจ๊ะ
ใส่ไปด้วย จ้า
<laughs> กับสปาเกตตี้ให้หลาน
จ้า
<laughs> จมูกก็บวมหัวเราะก็ไม่ได้พูดหัวเราะจ้ะเดี๋ยวปริ
พริกเหลืองค่ะที่บ้านพริกเหลือง
พริกเหลืองเขาภูมิใจมากยายจิ๋มภูมิใจมากพริกเหลืองอ่ะเธอไม่ได้มีกันทุกบ้านนะจ๊ะ
พริกขี้หนูสีเหลือง
ปังๆอ่ะไปเริ่มค่ะวัตถุดิบของเราเดี๋ยวมีเฟรนช์ฟรายให้หลานด้วยนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาลวกเส้นสปาเกตตี้กันต้มต้มพูดผิดต้มเส้นสปาเกตตี้กัน
ไป
ครึ่งช้อนชานิดนึง นะเพื่อให้ให้เส้นมันไม่ติดกันเนาะอุ้ยเหมือนเหมือนทำเก่ง อันนี้ไม่ได้สอนคุณผู้ชมนะ แต่คือพี่สาวทำเก่งให้นางบอกคอยบอกสูตรแล้วจึงว่ามีหน้าที่แค่ผัดตามเขาเพราะพี่สาวทำอาหารอร่อยมาก ตั้งแต่ตอนนั้นที่ใครเคยดูคลิปไก่นึ่งกะหล่ำนางทำอร่อยแล้วมีแต่คนขอสูตรเต็มเลยนะ จุนก็ทำคลิปบอกอยู่ว่าใส่อะไรบ้าง <laughs> ก็งงทักมาขอกันก็บอกอยู่นะแม่แม่ว่าใส่อะไรบ้างนะจ๊ะ อ่ะ ตรงเส้นจ้าสปาเกตตี้ ใส่ลงไป จ้า เดี๋ยวเราเอาแฮม เตรียมด้วยนะคะ หั่นเต๋าเนาะ ถูกไหมเนี่ย ไม่ดีตรงไหน อ่า เดี๋ยวมีเฟรนช์ฟรายด้วย เราทอดให้คุณหลานๆกันด้วยนะคะ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือด เราจะทอดเฟรนช์ฟรายให้หลานนะจ๊ะ อุปกรณ์พร้อมแล้ววัตถุดิบ ซอสเจจิบมาช่วย ลวกเส้นจ้ะได้แล้วแหละปะ เส้นได้แล้วแหละเจ็ดนาทีแล้วแหละ ปิดไฟเลย อ่ะมาดูเส้นนะจ๊ะนี่ นี่ โอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ เปิดใหม่อีกเป็นไฟเอาใกล้ละเหลืองๆให้
อุ้ย กระเด็นก็กูไว้
โอ้ย อ่าตำพริกกระเทียมทำกระเพรานะจ๊ะ บ้านเราต้องโครกหินเท่านั้น แล้วก็พริกเหลืองของ คุณมัมเมื่อกี้นะจ๊ะ เราเปลี่ยนเป็นสปาเกตตี้มะเขือเทศของเด็กอันนึง แล้วก็สปาเกตตี้ผัดขี้เมาไม่ทำผัดกะเพราแล้ว เป็นสปาเกตตี้ขี้เมาแทนนะคะ เฟรนช์ฟรายเหลืองน่ากินมาก เหลืองฉ่ำมากแม่ ถ้ากินสเต็กเฟรนช์ฟรายต้องแบบนี้ รส แม่ต้องดีใจจ้ะ
มันเยิ้ม
ลูกสาว ลูกสาวทำให้กิน อ่ะ ต่อไป ใส่เนยนะคะ
ไฟอ่อนๆกันนะจูน เออไฟอ่อนนั่นแหละนั่นแหละ
ต่อไปเราจะมาผัดน้ำซอสกันนะคะ ใส่หอม ผัดกับเนยนะคะ ไฟอ่อนที่สุด หอมมากสาวก็มะเขือเทศค่ะ โหนี้จัดจานแบบแอปมาก
นั่นแหละผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อย
ถ่ายตอนจุงผัด เป็นแม่ แม่ครัว ต่อไปใส่หมูนะคะ ผัดให้เขาแบบเปื่อยๆนิดนึงรวมกันนิดนึงนะ ให้มันเละๆนิดนึง ใส่หมูค่ะ แม่ต้องภูมิใจแบบเนี้ย ไม่เคยทำให้แม่กิน <laughs> ทำกับข้าวให้แม่กินครั้งแรกเวอร์จมูกจะจมูกจะเป็นไรไหมซิลิโคนร้อนแล้วสาว ยังบวมอยู่เลยค่ะ โอ้แฮมเยอะแบบไม่งกเครื่องสุดๆนะร้านนี้ มาปรุงกันนะคะน้ำตาล
ๆใส่เลย
ประมาณช้อนหนึ่งเนาะรสดีนะคะ
กะเอา
เออน้ำมันอุ้ยเยอะไปปะ
เออไม่เป็นไรหรอก
เอา ไปซอสมะเขือเทศค่ะ
ดู
โอ๊ย โลซ่าทำไมทำแบบนี้ มาใส่ดิฉันไม่ไหวเดี๋ยวจมูกฉันรูดเขย่ามากอ่ะซอสพริก
อ่ะ
ซอสพริกนะคะ
นิดนึง
อ่าแล้วก็โคนซอสพริกนิดนึงไม่ต้องเยอะ
คน มีไฟหน่อย
ให้มันแบบมีปลาแรมเผ็ดเบาๆใส่น้ำเปล่านิดนึง
อ่านั่นแหละนะ
แล้วก็เคี่ยวไป
เคี่ยวไปเรื่อยๆนิดนึง
ลืมหัวหอมปะ
หอมก็ใส่ไปแล้วไง
อ๋อ ให้มัน
หอมแล้ว
เดือดผุดๆหอมแล้ว ซิลิโคนจะละลายแล้วจมูก โอเค เสร็จแล้วนะคะ ราดลงไปเลย
เออ
เยิ้มเยิ้ม
เออ
โอ้โห หน้าอีสุดๆไม่เห็นเส้นละจ้า สุดยอดเดี๋ยวต่อไป
เออ
เหนื่อย แค่นี้เหนื่อยละเดี๋ยวไปทำเอ่อสปาเกตตี้ผัดขี้เมาต่อไปนะคะให้พี่แพนผัดให้พี่สาวผัดบ้างนะจ๊ะพริกที่เราจากสวนหน้าบ้านนะจ๊ะ พริกกระเทียมเนาะที่เรา
เผ็ดแน่เลยอ่ะ
ที่เราโขลกไปนะคะ ร้อน ทานค่ะ นี่ขูดให้หน่อย
รสดี
รสดี
ซอสหอย
ซอสหอยนางรม เราใส่เครื่องปรุงก่อนทีละนิดนะไม่พอค่อยปรุงเพิ่ม น้ำเข้าไปนิดนึงนะคะแล้วก็
ซอส
ซอสฝาเหลืองนะจ๊ะ ทำนิดนึงนะคะเพื่อสีสัน
ให้มีสีสัน
อืมเห็นไหมสีสวยเลยพอใส่ซีอิ๊วดำ ว้าวใส่กะเพรานะคะ
จริงๆต้องเป็นพริกแห้ง
เออต้องมีพริกแห้งแต่เมื่อกี้เราจะผัดกะเพราหมูไงแต่เราดันเปลี่ยนเมนูกระทันหัน ก็เลยประมาณนี้ นี่น่ากินมาก ไปจ้าโอ้น่ากินมาก อืม แต่มันไม่เห็นสีพริกเพราะพริกเรามันสีเหลืองนะ แต่จะขอบอกเลยว่าแซ่บนัว เลิศ เสร็จแล้วนัวนัวน่ากินมากกินทั้งบ้านนะคะ เดี๋ยวไปเรียกแม่มากินก่อนทาดา อันนี้ของสปาเกตตี้เอ่อมะเขือของลูกลูกสาวคนเล็ก
ไม่ต้องทิ้งก็ได้ ไม่เป็นไร
อันนี้ ของคนโตขี้เมา
ผัดขี้เมา
ชิมเลยอันไหนอร่อยกว่าอ่ะ
ลูกสองคน
ให้หลานชิมอ่ะพี่ๆหนูเข้ามาชิมของไอ้จูนดิ ตักให้จูนตักให้ นั่งนั่งลงอ่ะแล้วจูนตักให้ละ เอาจานมา
ช้อนส้อมน้องอ่ะ
ก็เนี่ยช้อนน้อง อ่ะเดี๋ยวจูนอันนี้จูนทำ
เอาส้อมให้น้อง
อ่าไปใส่แฮมกับหมูสับจ้าอ่ะหนูชิม เป็นไง
อืมอร่อยสองอย่างเลย
อันไหนอร่อย
สองอย่างเท่ากัน
สองอย่างเท่ากันหนึ่งพี่พีกิน อร่อยไหมครับ กี่คะแนน และเด็กแม่งไม่โกหกแหละกี่คะแนน
ให้กี่คะแนน
เต็มสิบเต็มสิบเอาไม่โกหก เอาแบบไม่แอป
ให้เท่าไหร่
ฮะ ร้อย
ร้อย
หลานให้คะแนนเต็มร้อยจ้า
ร้อยจริงเหรอ จริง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 
จริงเหรอเอ้ย เพราะว่าสูตรแม่แกแหละเออสูตรของแม่แพรแหละ เดี๋ยวจูนชิมดิ ลองชิม ชิมซิของฉัน
อร่อยเหรอ ไปนั่งกินดีๆนั่งกินดี
อื ม อร่อยมาก อร่อยมากจับกินอดกินจับกินค่อย กลับไปทำให้อุ๊ยอร่อยจริงอร่อยจริงสูตรนี้ไปทำตามพอดีเป๊ะ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้ว อร่อยมาก
ๆอร่อย
เดี๋ยว
อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวลองชิมของผู้แทน สปาเกตตี้ที่หมัก พริกกับ
กินผัดกะเพราก็ได้
พริกกับกะเพราหน้าบ้าน สวนหน้าบ้าน อืม แต่แซ่บอร่อยแล้ว โอเค
โอเคร้อย
อันนี้ลูกสาวทำครั้งแรกนะ อาหารนะ
เก่งค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจมาก
ดีใจมาก ดีใจไหมที่กินฝีมือลูกสาวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปกติจับตีได้กินนะแม่ได้กิน
แต่ยังฟ้าผ่าหมา
แม่บอกเสียงเหมือนฟ้าผ่าหมา อ่ะทุกคนเดี๋ยวจูนกลับไต้หวันแม่ก็จะคิดถึงจูนละ ไม่มี อร่อยอร่อยกินนะอ่ะโอเคทุกคนก็
แม่บอกกูกินอร่อยทุกวันแหละ
เดี๋ยวจูนกลับไต้หวันแล้ว คลิปนี้ก็แบบเป็นคลิป เอ่อทำกับข้าวให้คุณแม่กินก่อนกลับไต้หวันนะคะ
อร่อยจริง
ไม่รู้ว่าได้กลับมาไทยอีกเมื่อไหร่เนาะก็ยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้หรือยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ช่องจูนจตินทีสบายไต้หวันด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าชอบคลิปอยู่กับคุณแม่จูนจะได้กลับมาไทยบ่อยๆ หรือว่ามีสปอนเซอร์สปอนเซอร์ลูกค้าจะเข้าก็เข้าได้ตลอดนะจ๊ะ เพราะว่าอยากกลับมาไทยบ่อยๆนะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อร่อยไหมจ๊ะสาวสาว
ของสอง
กินกันเลยจ้ะ
ชอบใจ
กินกันจ้า กินเลยเลยจ้า กินหน้าบ้านเลยนะทุกคน นี่บ้านจูนอย่างนี้นะ บ้านๆนะ นัวๆ